ปูน
ครับ
แต่ว่าแบบเวลามันบานออกมามันสิมีติดการ
ทักทายสวัสดีเนาะครับมื้อนี้วันที่สิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสั่งมันบานอีสานไว้ปีผ้าเอาสมาชิกมารับชมสาธิตวิธีฝนมีดโดยปราชญ์ชาวบ้านนะครับ คุณพ่อทองใบนันทะ ซึ่งมีความชำนาญในการลับมีดฝนมีดเขาคักเขาเนี่ยว่างอยู่ซื่อๆหยากระแปน
อืม
อันนี้เว่าเรียนด้วยครับ อ่าแต่เลิศครับ เริ่มต้นการฝนมีดเขาต้องเตรียมอย่างเนี้ย
เยี่ยมงามแล้วเนาะ
เตรียมน้ำเตรียมหิน
ครับหินนี่ได้หินลักษณะใดดีการไปซื้อหินเอาแต่เลิศเว้าเรียงการไปซื้อหินให้จะได้รู้ว่าหินก้อนนั่นนี่เป็นตาฝนมีดดี
หินนี่ ดีบ่ดีนี่เขาเอาไอ้น้ำมันสิมาหยดใส่เนี่ย
เอาจังได ใส่ดูใส่ดูเดี๋ยวเด้อ
มาหยดใส่จังซี่คันหากว่ามันซึมย่วยลงไปมันดูดตั้งแต่น้ำมันเขามาฝนเป็นตมคันฝนเป็นตมน่ะหินบ่ดี
ใส่ดู อันแบบใดก็ตาเว้าไม่ว่า
เออ หินเฮาเฮาทดสอบเบิ่งว่าเฮาซื้อออกจากร้านใหม่ๆเนี่ย
เอาหยัง
เฮาเอาน้ำนี่หยดทดสอบเบิ่งเนี่ยคันมันจูบน้ำเจ้าน้ำบ่ไหลออกนั่นนั่น
อืม ดีบ่
หินมันเป็นตม
บ่ดี
เออบ่ดีให้
ค่าหินดีเด้
ขนาดหินดีเนี่ยเฮาหยอดลงสิมันสิคอยซึม
แล้วก็ไหลทีม
มันสิคอยซึมลงไป เออแนวแบบว่ามัน
อืม
ไหลไกลเลยนั่นเฮายังสิมันมันไหลไกลเลย มันบ่ใครซึมเข้าไปนั่น
ก็บ่ดี ก็แห้งคัก
นั่นก็บ่ดีมันแข็ง
โอ้แข็งโพด
เออ มันแข็งมันเป็นแก่แด่ฝนแล้วก็บ่เขา
โอ้ก็คือว่าหินเนี่ยต้องซึมน้ำในระดับที่พอดี
เออ เออมันเออมันต้องให้มันซึมคอยซึมเข้าไปเฮามาฝนเบิ่งสิมันก็สิกัด
อื ม หลังจากไอ้วิธีการฝนมีนี่ต้องเริ่มจากจุดใดก่อนป่า
เริ่มจากที่ว่าเฮาฝนเปิ้นมันตะกอนจะเฝ้าคม เนี่ย ฝนเปิ้นใหญ่ๆมันเนี่ยให้มันกามลงมาเสมอ
ให้มันบาง
เออให้มันบาง คมมันจังสิเสมอ พอได้แล้วเฮาจังมาปีนทางปั๊บเอาทางละเอียดมันมา จะไปมาห่อเอาคมลักษณะนี้
โอ้ถ้าเอาคมคือเฮ็ดทรงนี้
เออ มันจังสิเสมอ เนี่ย
แต่ว่าฝนเอาเปื้อนฝนทาใดป่า
ฝนเอาเปิ้นนี่หะเลยนี่
โอ้
ให้มันได้ตลอด
อันยูการยูนี่กดใส่บ่กดหน้ากดหลังกดใส่
นี่ กด กด กดคือว่าให้มันได้เปิดมันให้มันได้ลงเสมอ ให้มันให้คมมันมาแบบว่ามันเสมอให้ได้แข้งขึ้นนิดๆ
อื
อย่าไปเฮ็ดมากกันเฮ็ดมากมันสิกัดตั้งแต่คมเนาะมัน
ม มันสิ
มีดมันสิบ่เสมอ
นี่สิบ่เสมอ
เออ การฝนมีดอ่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับออกอากาศถ่ายทอดสดเกี่ยวกับแนะนำเนาะครับการซื้อหิน แล้วก็การฝนลับมีดให้คมเนาะครับ ซึ่งหลายๆคนกับเจอปัญหาได้ตะเลือดรับเดี๋ยวบ่คม
กับมีด คม โอ้ยแม่น ลางคนมันก็เหยาะ
อืม
หาเอาแต่คมมันสิคมมันกับพันอุลูดเวลาไปเฮาไปใส่งานจังซี่คมมันสิหลบ
ครับ เริ่มต้นเราต้องฝนด้านละเอียดก่อนเอ้ยด้านหยาบก่อนหินหยาบก่อน
เออเออด้านหยาบเออด้านหินหยาบซะก่อน
ครับ
เริ่มแรกอะ
โดยทานี่เนาะทาฝนหินหยาบนี่ขวดทานี่เนาะ
เออ เออ ฝนหินหยาบ อืมเฮาก็เบิ่ง
ครับ
ลักษณะเฮาก็มาเล็งอยู่เรื่อยว่าคมมันสิเสมอบ่เสมอเฮาก็เบิ่ง
อืม ครับมื้อนี้ได้คุณพ่อบุญเลิศทองใบนันทาเนาะครับมาแนะนำวิทยากรสาธิตเนาะครับการลับมีด ของเฮาสมาชิกครับเป็นจังไดท่านคุณอากาศหนาวเย็นดีไป ทักทายสวัสดีคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะครับบ่มีโอกาสได้ออกอากาศหลายมื้อแล้ว มื้อนี้มีโอกาสพอดีอ่าป่าชาวบ้านเพิ่นแวะมาเล่นน้ำเนาะครับ ก็เลยถือโอกาส จับทายถอดสดซะเลย
อืม
<laughs> หาผลประโยชน์ซะเลยเนาะป๋า <laughs> ครับ
เอาเอาเอาตั้งไว้บัดนี้มัด
ครับเอา ขออนุญาตนะครับ รับชมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้งานในไพ่ก่อน มีหยังกะทักทายเบิ่งวิธีการฝนมีดของเราไปเรื่อยๆเนาะครับ อ่า เสียงสีดังเขาต้องออกหยุดติก่อนเด้เนาะ
อืม
เดี๋ยวเด้อ
อ่า
ครับเอาขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนบรรยากาศไปเฮ็ดแนวอื่นซะก่อน
เออ
ภารกิจเข้ามาผู้เฒ่าเกี่ยว
บายเบิ้งบัดนี้
บายเบิ้งบายเบิ้ง
บายเบิ้งเอาลองเบิ้ง